โอ้โฮ คุณแม่ คนดูเป็นแสนดูหรือยัง
ดูและดูอะไร
คลิปของน้องแอ้มชลธิชา
อ๋อ คลิปที่ใส่ชุดนักเรียนเต้นแม่นบ่
แม่น
นั่นล่ะแม่ว่าอยู่คนเบิ่งเป็นแสนค่ะพี่น้อง
โอ้โฮ
ค่ะ
ต้องบอกว่าพี่น้องขา คนดูน่ะเกือบแสนเลย เพราะว่าน้องแอ้มชลธิชา damage รุนแรงสวยออร่ามากๆเลยสำหรับลุคใส่ชุดนักเรียนแล้วก็มาเต้นเพลงสาวลำดวน
ค่ะ ค่ะ
อื้อฮือ
ถือได้ว่าน้องแอมของเราช่วงนี้ออร่าจับแฮงค่ะพี่น้องสวยงามแฮงเพราะว่าเป็นวัยกำลังเต็มสาว
ค่ะ อืม
ถ้าบ้านเราเอิ้นกำลังเต็มสาว17 18เนาะยายา
ค่ะ แม่นค่ะ
ค่ะ แล้วออกมาเต้นเพลงนี้ในชุดนักเรียนพี่น้องเอ๊ยน่ารัก น่ารักมาก
คอมเมนต์บัดนี้ แม่คอมเมนต์
ๆอืม เออ
คนคอมเมนต์ FC น้องแอ้มชลธิชาเข้าไปคอมเมนต์คือแบบว่า คือคอมเมนต์ถล่มทลายเป็นพันๆคอมเมนต์เลยคือทุกคน
อื้อฮือ
ชื่นชอบมากเลยว่าน้องแอ้มน่ะน่ารัก คนคือแชร์คลิปก็คือเยอะมาก ว่าน้องแอ้มอะน่ารักขึ้น
ค่ะ
น่ารักขึ้นสวยขึ้นจริงหรือเปล่าคุณแม่
แน่นอนยาย่าแน่นอนเลยเพราะว่าเท้าความนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านั้นนะคะก่อนที่น้องแอมเฮาสิเข้าแกรมมี่เนาะ
อืม ค่ะ
ก่อนสิมาเป็นแอมชลธิชาในตอนนี้เพิ่นก็เป็นคนบ้านๆธรรมดาคือเฮาเจ้าข้อยเนาะ
อืมค่ะๆๆ
พอตอนนี้ค่ะพี่น้องคะเริ่มมีชื่อเสียงอาจารย์สลาเพิ่นก็ได้แต่งเพลงให้แล้วก็มีเพลงแล้วก็ตอนนี้น้องแอมของเฮาก็ถือได้ว่าถูกขัดเกลาบ่เขาเอิ้นขัดเกลาเออ
อืม อืมขัดสีฉวีวรรณหั้นล่ะ
อานั่นแหละ แล้วก็สวยออร่ามากๆค่ะพี่น้อง
อืม พอเริ่มมีชื่อเสียงความออร่ามันก็จับเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นธรรมดา
ราศีมันก็จับน้องเนาะ ก็คือมีซิงเกิลแรกก็คือคำสัญญาที่ชานุมาน
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์สลาแต่งให้เพลงเดียวปังเลย
อืม
ปังเลยเพลงเดียวพี่น้อง
ค่ะเพราะว่าน้องแอมของเราเพิ่นอยู่อำเภอหยังเกาะ
อุ๊ย ชานุมานอืม
ชานุมานค่ะ แต่งเพลงนี้เข้ากับชีวิตของน้องแอมเลยค่ะพี่น้องคะ
อืม นั่นล่ะเพลงเดียวดังเปรี้ยงป้างพลิกชีวิตจากสาวบ้านนาหนึ่งคนเลยจากสาวบ้านนาหนึ่งคนพลิกชีวิตจากซิงเกิลเดียวคำสัญญาที่ชานุมาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พลิกชีวิตเลย
ค่ะ
เพลงเดียวน้องแอ้มโด่งดังไปทั่วประเทศเลย จากการประกวดรายการดวลเพลงชิงทุนนั่นเองจากช่องวัน
ค่ะ
31
ค่ะแชมป์
แชมป์ 18 สมัย
18 สมัยเนาะ
อืม
ค่ะพี่น้อง แล้วก็อัลบัมที่2ก็บ่น้อยหน้ายายา
ซิงเกิลที่2 ห่อข้าวสาวบ้านนอกต่อมาติดๆถล่มทลายไม่แพ้กัน
อา ค่ะ ค่ะ
ถูกอกถูกใจ ถูกอกถูกใจแบบว่าเขาเรียกว่าถูกอกถูกใจสาวโรงงาน
ค่ะ
ผู้ไปใช้แรงงานที่ในเมืองหลวง
ค่ะ
เขาว่า
เพราะว่าอาจารย์สลาเพิ่นก็ได้แต่งออกมาแบบเข้ากับชีวิต
อืม
คนที่อยู่แบบ กับเขาเอิ้นหยังบัด
ไปสู่ชีวิตแหมในเมืองหลวง
ไปสู่ชีวิตในเมืองหลวงไหมคะพี่น้องค่ะ
นั่นล่ะ
แต่งออกมาคล้ายๆของพี่ต่ายอรทัยเนาะ
แม่
ค่ะเพลงดอกหญ้าในป่าปูนบ่
น ประมาณนั้น ประมาณนั้นเพลงเป็นประมาณนั้นว่า
อานั่นแหละ อา
เป็นประมาณตามฝันเจ้าของโน่นนี่นั่น เพลงก็เลยไปโดนอกโดนใจของแบบว่าสาวโรงงานสาวอะไรจั่งซี้น่ะคุณแม่นะ
ค่ะ
ก็เลยโด่งดังไปอีกหนึ่งซิงเกิล
ค่ะ ค่ะก็ทำให้น้องแอมของเราก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จ
อ๋อ สำเร็จระดับหนึ่งตั่วพี่น้องขา
ระดับตั่วได้สร้างบ้านเออ
ก็จั่งว่าจั่งสร้างบ้านเนาะ
สร้างบ้านเมื่อ เดือนก่อนบ่
หลายเดือนแล้วแม่
หลายเดือนแล้วเด้เนาะเราก็ได้เฮ็ดข่าวไปแล้ว
หลายเดือนแล้วน้องแอ้ม หลายเดือนแล้ว
ค่ะ ก็ได้ขึ้นบ้านใหม่พี่น้องก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากสำหรับแอ้มชลธิชาค่ะพี่น้อง
แม่น แม่น แม่นนั่นล่ะ แต่ว่ากว่าสิมาประสบความสำเร็จได้แบบแอ้มชลธิชาแกรมมี่โกลด์นี่
ค่ะ
ก็ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวมาคือกันพี่น้องคะบ่แม่นจับพลัดจับผลูปุ๊บเป็นแอ้มชลธิชาเลยเดะ
ค่ะ โอ๊ยชีวิตไม่ได้มาโดยง่ายเลยค่ะ
บ่แม่น
อันใดก็ได้
แม่น น้องแอ้มชลธิชานี่กว่าที่จะมาเป็นน้องแอ้มชลธิชานี่เฮ็ดคลิป TikTok พี่น้องก็เหมือนนี่แหละเหมือนไอ้น้องแอ้มทำคลิปลง TikTok นี่แหละที่เราไปเห็นนี่แหละ
อาๆ
ร้องเพลงฝากเพลงถึงยายว่าซั่น
ค่ะ
โด่งดังเป็นไวรัลชั่วข้ามคืน ซึ่งด้วยน้ำเสียงแล้วก็ด้วยบุคลิกน้องแอ้ม
ค่ะ
ถูกอกถูกใจคนดูเป็นล้านๆคลิปนั้นคนดูเป็นล้านๆแม่นค่ะคนแห่คนแชร์สนั่นเลย
อืมแค่ ดังแค่ข้ามคืนเลยแม่นบ่ญาญ่า
คนดูเป็นล้านๆจนนู่นนี่นั่นน้องแอ้มก็ได้แบบว่ามาแบบส่งตัวเองมาประกวดนี่แหละแม่รายการ
ค่ะ ค่ะ รายการดวล
ดวลเพลงชิงทุนนี่แหละ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นปีๆพี่น้องกว่าจะเป็นปีพู้น
กว่าเพิ่นสิเอิ้นตัว
กว่าคนสิเอิ้นโตน่ะเป็นปี
ค่ะ
กว่าเขาสิมาน้องแอ้มก็ยังไม่ย่อท้อก็คือรอ
ค่ะ
พอเขาเรียกรายการเรียกตัวก็มา มาแล้วก็ชนะ
คนจะดังช่วยบ่ได้ดอก
แม่ แต่เวลามันยังไม่ถึงเวลาเนาะพี่น้องมันยังไม่ฮอดเวลา
จริงๆ เออ มันยังบ่ทันถึงเวลา นี่แหละค่ะพี่น้อง ทุกคน ทุกเวลา ทุกสิ่งอย่างมันต้องมีเวลาของมันญาญ่า
อือฮึ แม่นค่ะ
อืม
นั่นแหละพอรายการเรียกตัวก็คือ สาวคนนี้ก็คือเป็นผู้พลิกรายการดวลเพลงชิงทุนอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
คนดูรายการดวลเพลงชิงทุนก็คือถล่มทลายมากเรตติ้งดีมากๆพอน้องแอ้มชลธิชามาประกวด
ค่ะ
คนดูถล่มทลายเป็นแชมป์18 สมัย
ค่ะ
จนอาจารย์สลานะเห็นแววเลยน้องแอ้มก็เลยแต่งเพลงนั่นแหละที่บอกไปตอนแรกว่าคำสัญญาที่ฉันออกมาก็เลยโด่งดัง
ค่ะ
แล้วก็ซิงเกิลที่2ก็คือห่อข้าวสาวบ้านนอก
ค่ะ
อืม
แล้วชีวิตของน้องแอ้มนะ ไอ้ญาญ่าก่อนหน้านั้นนะ
ค่ะ
คนที่พอน้องแอ้มเริ่มมีชื่อเสียงแม่นบ่ล่ะเพิ่นก็นู่นนี่นั่นเดะ
ค่ะ
คนก็อยากรู้ว่า อ้าว น้องแอ้มเป็นไผมาจั่งใด
อืม
ผู้ใดฝึกร้อง ผู้ใดฝึกรำผู้ใดจั่งซี้แหม
อ๋อ
มาแต่ไส
อือฮึค่ะ
ผู้ใดเป็นผู้ฝึกสอนจั่งซี้
อือฮึ
ก็เริ่มมามีคำถาม
ค่ะ
เออ
เป็นคำถามมาที่แท้แล้วคนสอนน้องแอ้มร้องเพลงหรือเป็นคุณครูก็คือคุณยาย
คุณยาย ค่ะ
พี่น้องคะน่ารัก
คุณยายที่อยู่บ้านบ้านนำ
อีหลี แม่น
ชนบทบ้านเราธรรมดาเดะค่ะพี่น้อง เป็นผู้ให้กำลังใจหลาน เป็นผู้ฝึกร้องฝึกรำให้หลาน
ค่ะ
กับคุณตาก็บ่ใช่ย่อยญาญ่า
แม่นค่ะ ประมาณว่าหลานน่ะร้องเพลงให้คุณยายฟัง
อืม ค่ะ
ยายก็ฟังก็คอยติชมว่าม่วนหรือยังมีตรงไหนต้องแก้ไขหรือเปล่า
อา
ลูกเอื้อนลูกหยังนู่นนี่นั่น
ค่ะ ค่ะ
เป็นคุณยายเป็น commentator ของคุณหลาน เอ
<chuckles>
อ น่ารักมากๆเลย
เออน่ารัก เพิ่นเป็น ครอบครัวศิลปินเนาะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นเลือดศิลปินมีเลือดศิลปินในตัวมาตั้งแต่ใดแต่ไรให้ว่าซั้น
ค่ะ แม่น
ค่ะ
บ่แปลกเลยที่น้องแอ้มชลธิชาจะเป็นที่รักของเพี้ยนเพื่อนเพี้ยนพ้องนะเพื่อนพ้องในวงการคุณแม่ขา
อา <chuckles> ค่ะ
นั่นล่ะ คนน่ะรักน้องแอ้มมากๆเลย เพราะน้องแอ้มเป็นตัวของตัวเอง
อืม เป็น เป็นนักเรียน ช่วงนี้ถึงแม้ว่าน้องแอ้มของเราสิเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง
ค่ะ
แต่การเรียนก็บ่เคยขาดยายา
ค่ะ แม่นค่ะ คุณแม่ขาอันนี้
ค่ะเพราะว่าน้อง จัดสรรเวลาเรียนเวลาออกงานของน้องนี่น้องคัดสรรน้องจัดสรรไว้ดีมากเลย
อือฮึ ค่ะ อันนี้ต้องขอชื่นชมน้องแอม ชลธิชาที่ไม่ยอมละทิ้งการเรียนถึงแม้ว่าตัวเองกำลังจะโด่งดังในเส้นทางสายที่เป็นศิลปินเนี่ย เส้นทางกับการที่เป็นศิลปินเนี่ย
ค่ะ
น้องแอมโด่งดังได้อยู่แล้ว แต่ว่ารู้แหละว่ามันได้เงินแน่ๆแหละ ได้เงินได้ทองแน่ๆแหละ
ค่ะ
แต่การเรียนดิฉันก็ไม่ทิ้ง
บ่ถิ้มเลยค่ะ
ดิฉันก็จะทำควบคู่กันไป ดิฉันสามารถทำ2อย่างให้มันควบคู่กันไปได้ดี
ค่ะ
นั่นแหละ คุณแม่ต้องชื่นชมตรงนี้เนาะ
ค่ะ
นั่นแหละ อะ นี่แหละเป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากว่าน้องแอ้มชลธิชาน่ะเราไปส่องลุคมาคือสวยน่ารักขึ้นมากๆเลย
ค่ะ
ออร่าจับมากๆ อยากเห็นน้องแอ้มเล่นแบบว่าเล่นละครเล่นอะไรแบบนี้บ้างคุณแม่
เออ แม่นๆอา
อยากเห็นแบบเล่นเล่นจริงจังน่ะแบบว่า เล่นจริงจังเลยแบบ
แต่ว่าบ่แน่เดะยายาอาจจะมีแววเดะเพราะว่าน้องสวยมากอีหลี
สวยขึ้นสวยขึ้นเลยแหละ
แล้วก็เออสวยขึ้นมาก แล้วก็อายุยังน้อย
ค่ะ
ยังมีโอกาสไปในเส้นทางนี้ได้อีกยาวไกลค่ะพี่น้อง
ค่ะ ยังพัฒนาฝีมือฝึกปรือเกี่ยวกับศาสตร์และศิลป์ด้านนี้ได้อีกเยอะ
ค่ะ แม่น ถ้า FC ผู้ใดต้องการแบบอยากให้น้องแอ้มเราเป็นแบบใดแบบใด ชอบน้องแอ้มในแบบใดก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เนาะเออ
แม่นค่ะ
เชียร์เราเชียร์กันว่าอยากให้น้องแอ้มเราเป็นอิหยังในสายใดจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องแอ้มชลธิชาทำผลงานออกมาใหม่ให้เราได้ฟังให้เราได้ชมกันเร็วๆ
ค่ะ อืม
เป็นซิงเกิลใหม่ให้เราได้ชมได้ฟังกันเร็วๆนะคะ เพราะว่าเพลงของน้องแอ้มติดหูจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลงแรกคือคำสัญญาที่ชนุมานคนก็ยังฟังอยู่
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ซิงเกิลที่2ห่อข้าวสาวบ้านนอกเนาะเป็นกำลังใจให้น้องแอ้มด้วย
ค่ะ
แต่ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เรา2คนด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้เฮา2คนขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ